สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังไป ตะการเด้งที่วัดกัน
ไก่ไก่แกดี
ทำกับข้าวกันก่อน ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินส้มตำลาบที่บ้านญาตินะคะ ก็คือบ้านมิท่านนั่นเองนะคะ
แล้วนี่ก็จะไหนมันร้อนจัง แข็งหนาวเดี๋ยวมั้ง
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วไป
เอาไปหมด
ใช่ไหม คนส่วนคนส่วน
พูด ตั้งมือ
มาลักต้นกูกัน <laughs> มาลักใบกุด
ปากซะ
นะคะน้ำ เอาน้ำนิ่งมาเลยค่ะ ไปนะคะจะเป็น น้ำโค้ก ว้าวว้าว น้ำโค้กผสมน้ำแดง เดี๋ยว
บอกไป
ไม่เอาเอาไปมัดนะ
ไม่รู้อย่างนี้กุย ไอ้นะ มันเปื้มมันมายะเออ
สี่สิบ
อืม
คั่วร้อนๆก็ได้อ่าเขาไก่ไก่ย่างอะไรของเขาอ่ะ
แม่ในเด็กกินมาก
มันเนี่ย
ไอ้บอกกินกล้องเล่นกันกินเหล้า
ต้องอยากเกี่ยวไม่ไปดูมันที่เก้าเก้า
มามา
อย่ากวางลูกคนเล็ก มันจบเป็นพวกกันกลับคนเดียว
เอา
เร็วบอกว่าเดินรถเร็วไม่ใช่เหรอ
ญาติปิดคลิปไปเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ